พูดเนี่ย ด้วยความเป็นห่วงว่าหยุดตั้งสติเราต้องอยู่กับความเป็นจริงแจง ความเป็นจริงเท่านั้นแหละ ที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยตัวเอง ในแชทเรามีหมดแหละเราไม่เคยบังคับคุณ แม้กระทั่งการปลอบใจแชทไปปลอบใจ ตอนที่คุณร้องไห้ ก็ช่องเก่ามีรายได้คุณก็ยังคิดพี่ หนูจะซื้อลอตเตอรี่ตุรกีแจก FC เพื่อให้ลุ้นๆได้ลุ้นๆกันอะไรเงี้ย คุณดีใจคนติดตามเกือบ 20,000 อ่ะช่องเดิมอ่ะ เราก็เอาสิตามสบายคุณก็กับสามีก็ยังไลฟ์สดไปซื้อลอตเตอรี่ ในห้างที่ตุรกี คือเราต้องอยู่ความเป็นจริงเราเป็นห่วงจริงๆถ้าคุณไม่ตั้งสติถ้าคุณจะฟ้องเราก็ฟ้อง เพราะที่เราพูดมานี่คือความจริงไง เราก็มาเปิดแชทดูว่าวันไหนไม่ใช่เดือนมีนา นี่แหละเราจบกันเดือนกุมภานี่แหละ เราก็ไม่เคยเข้าไปสนใจด้วย มีแต่คุณไปโพสต์ในกลุ่มอ่ะพอกลุ่มน้องเราเปิดมาอีกทีหนึ่ง แต่เขาก็เปลี่ยนชื่อกลุ่มไปทำเรื่องอื่นแล้วนะ ก็ คุณก็ไปโพสต์เหมือนว่าเราอะไรเงี้ย เราก็ไม่สนใจไง คุณคงจำโพสต์นั้นได้ดีว่าจุดประสงค์คุณไปโพสต์เพื่ออะไรในกลุ่ม หลังจากที่เราเดินออกจากคุณมาแล้วอะ เราอยู่ด้วยความเป็นจริง เราถึงบอกและที่พูดไปที่ช่องบูมอะไรเงี้ย พูดด้วยความเป็นห่วง ถ้าคุณไม่ตั้งสติคุณคิดไปเรื่อยๆเราบอกอย่างนะ การที่มีคนขู่กัน เพื่อจะแจ้งความ จุดสุดท้ายแล้วอะ คุณมาแล้วตำรวจ ตั้งข้อหาเขาไม่ได้ หรือว่า ชั้นตำรวจ ออกหมายเรียกไปแล้วตำรวจหลักฐานไม่พอฟ้อง คุณจะทำยังไง เกิดเขารวมคลิปที่ คุณขู่เขาว่าจะแจ้งความอย่างนั้นอย่างนี้หลักฐานเต็มแล้วอะไรแล้วเนี่ย คุณก็ลองปรึกษาดู มีนักกฎหมายใช่ไหม ก็ปรึกษาดูว่าเวลาเขาทำกลับมามันแรงกว่าพรบ ผิดพรบหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์ พอคุณจะเข้ากลั่นแกล้ง ให้เขาโดนคดีอาญา โทษมันต่างกัน เราต้องอยู่ความเป็นจริง ความเป็นจริงเนี่ย จะปกป้องคุณทั้งนั้นแหละ ถ้าคุณ มีความเป็นจริงอะเราไม่รู้อะไร เราก็ไม่ต้องสื่อ วิธี ดูกฎหมายอย่างกฎหมายเรื่องเนี้ยช่อง YouTube เยอะแยะ ช่องทนายเนี่ยเป็นร้อย อ่ะเรื่องเนี้ย คุณก็ลองพิมพ์ใน YouTube ดูว่าทนายคนไหนพูดเรื่องนี้ คุณก็ไปฟัง เรื่องที่ดิน พวกชำนาญการที่ดินทำช่อง YouTube เยอะแยะ คุณก็ไปดู แล้วเอามาสื่อ มันก็น่าจะดีกว่าไหม เอาแค่นี้แหละทุกอย่างอยู่ด้วยความเป็นจริง นะแจง ถ้าเราละเมิดคุณ คุณจะฟ้องเรามาเราพร้อม จากบ้านเราไปเถินเนี่ย100 กว่าโล ไม่มีปัญหา มีทุกอย่างเครื่องนี้ เพราะว่าเครื่องนี้เราเอาไว้ทำกลุ่มไง แล้วเราก็หยุดใช้ตั้งแต่ ออกจากกกอกมาก็ปล่อยมันไว้ ก็ไม่เคยได้เปิดเครื่องเลย ถ้าคุณฟ้องเรามาหรือแจ้งความเรามาเราก็จะเปิดเครื่องนี้ ไปให้ตำรวจดูว่าไอ้สิ่งที่เราพูดนั้นความจริงหรือเปล่า เราไม่เคยตีกรอบคุณ คุณร้องไห้จริงหรือเปล่าล่ะ
อย่ารักกัน ง่ายๆเพราะความ เห็นใจ อย่าเข้ามา ชิดใกล้
คืนวันที่2อ่ะ
อย่าปลอบใจ
คืนวันที่1หรือ
ฉันเลย
คืนวันที่ 2มกราปี 65
อย่ามาสงสาร
ร้องไห้กับใครอ่ะ
อย่ามาเห็นใจ หากมาเพราะฉัน
ก็พากันแก้ นั่นแก้นี่ก็ยัง
ไม่มีใคร
ถามอีธานว่าแก้ยังไงเนี่ย
ก็อย่ามาให้เจอ
เพื่อให้ช่องไม่ปลิวอ่ะ เราไม่เคยมี
อยากจะ
พอเราสร้าง Gmail เสร็จเราไม่เคยเก็บไว้แต่ในเครื่องนี้มีตอนที่เราส่งให้ในไลน์
รักเธอ เพราะฉันดีพอ
เราไม่จำเป็นต้องเอาออกมา
แต่ถ้าเธอ
คุณรู้อยู่อะไร อะไรความจริงอะไรความไม่จริงอะไรเงี้ย
ต้องกา ร รักใคร
เราเขียนสคริปต์เราก็พูดความจริงว่าเราเขียนสคริปต์
สักค น จะหาใคร
ส่วนข้อมูลอ่ะ บางที
สักค
ช่วงนั้นอ่ะ
น
คุยกับหยุดแสมแพมมั่ง
ที่จะ
คุยกับอีธานมั่ง
เคียงข้างเธอ
เขาก็ให้ข้อมูลมาเราก็มาเรียบเรียง
ให้มาหาฉัน
ข้อมูลแล้วก็ส่งให้คุณเฮ้ยอันนี้เราไม่รู้เนี่ยนะเฮ้ยรู้เรื่องนี้ไหม
ด้วยความตั้งใจ
เราก็ถามอีธานรู้เรื่องนี้ไหมแล้วเราก็มาจัดทำสคริปต์ให้
หากมาเพราะฉัน ไม่มีใคร
คนเขียนสคริปต์อะ มันไม่มีหรอกที่จะไปโด่งดังอะไรเงี้ย ก็คนที่ดังก็คือจันสีไง จันสีเก่งไง ที่ไปสื่อสารออกไปแล้วก็มีคนติดตามไง คุณจะไปซีเรียสอะไรมีคนเขียนบทให้ก็ดีแล้วความผิดพลาดมันจะไม่มี ก็จะไม่วกวนไปวนมาเนื้อหาก็แค่นั้น ถ้าว่าเราละเมิดคุณมาถึงคุณกลับมาเมืองไทยก็ฟ้องมา ก็แค่นั้น ถ้าคุณฟ้องเรามาหรือแจ้งความเรามาเราก็จะเปิดเครื่องนี้ ไปให้ตำรวจดูว่าสิ่งที่เราพูดเป็นความจริงหรือเปล่า เราไม่เคยตีกรอบคุณ คุณร้องไห้จริงหรือเปล่าล่ะ
เกลียดความสงสาร เกลียดความเห็นใจ หากมาเพราะฉัน ไม่มีใคร ก็อย่ามาให้เจอ จะมีใจ ให้กัน ต้องรักฉันเพราะคู่ควรกับเธอ อยากจะรักเธอ เพราะฉันดีพอ หากจะรักกัน ก็ต้องคู่ควร
คุณร้องไห้จริงหรือเปล่าล่ะ